ที่นางเอกที่แบบว่าอุ๊ย
อืม
ชีวิตจริงอะไรจะ perfect ขนาดนั้น
อุ๊ย
ใครอะ
เกิดมารูปสวยรวยทรัพย์ก็แล้ว ความสามารถทางการแสดงก็ดีตอนนี้ชีวิตครอบครัวเป็นที่น่าอิจฉาเพราะเธอเป็นเจ้าสาวหมาดๆแพทริเซีย
เออ
กู๊
ว้า
ด
เอ
วอุ๊ยดี
เออ
อ
คือดี
จริง
ประกาศเหมือนนางงามเลยเออ
จริงๆคุณผู้ชมขาแล้วบอกเลยว่าตอนนี้หลายคนทราบกันไปว่าเจ้าสาวหมาดๆคนนี้เป็นสะใภ้เล็กตระกูลระดับหมื่นล้าน
บิ๊กเบิ้ม
กาดอกจันตรงนี้หมื่นล้านเออแล้วที่ดีไปกว่านั้นคืออะครอบครัวสามีเนี่ยฐานะดี
อา
support เราได้อันนี้ก็ว่าดีแล้วแต่อะไรรู้ไหมพ่อแม่สามีรักมาก
ค่ะ
อื
ปลื้มมากสะใภ้คนนี้มันดียิ่งกว่าคุณ
ม เห
จริง
ขา
รอ
จริง
อย่างที่เขาพูดกันขวัญพลอยฟังให้ดี
เออ
แข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆ
โอ๊ย อันนี้ยอมแพ้ไปเลย
เออ คุณจะแข่งเรือพายอะไรกับใครก็ไปเถอะแต่นะบอกเลยว่าชีวิตของสาวแพทริเซีย
เออ
perfect จริงๆเรื่องงานในวงการบันเทิงอย่างที่ทราบกันไปได้สวยมากงานละครเจาะคิวให้ดูกันแบบยาวๆหลายเรื่องเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนชีวิตรักส่วนตัวตอนนี้ชื่อของแพทริเซียกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่สาวๆใฝ่ฝัน
อืม
อยากจะโชคดีมีคนรักดีๆแบบเธอชีวิตมาอย่างกับโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่งงานกับสามีทั้งหล่อทั้งแสนดีแล้วก็รวยระดับหมื่นล้าน
จริง
อืม
ฟังแบบนี้หลายคนบอกอุ๊ยแพทโชคดีจริงๆเลย
เออนะ
อยากจะเกิดเป็นแพทบ้างอะไรบ้างงานนี้สาวแพทบอกกับพี่น้องออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะบอกว่าพี่ไอ้เรื่องต่างๆที่พี่พูดมาเนี่ยอันนั้นหนูก็ยอมรับว่าหนูโชคดีแต่ที่โชคดีกว่านั้นคือการได้รับความรักแล้วก็ความเอ็นดูจากครอบครัวสามีนะคะ
อืม
รวมไปถึงแม่ชมพู่อารยาคุณขาเคยชมในความน่ารักของสาวแพทด้วยในฐานะที่พี่ชมเนี่ยเป็นสะใภ้ใหญ่นะคะน้องแพทตอนนี้เป็นสะใภ้เล็กนะคะสาวแพทก็ขอบคุณแม่ชมในฐานะพี่สะใภ้ด้วยนะคะแล้วก็ประกาศจะทำหน้าที่สะใภ้เล็กคนนี้ทำให้ดีที่สุดค่ะ
สะใภ้ใหญ่เออ อืม
เอ้ย
พอแต่งงานมันก็แค่เหมือนปรับโหมดมาอยู่ด้วยกันแบบถาวร แต่ว่าทุกๆอย่างเหมือนเดิมค่ะ ดูแลกันเหมือนเดิมต่างคนต่างทำงานเหมือนเดิม
พี่โน้ตก็ยังหวานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ คือเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมาก ดูแลเราดียังไงก็ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม แล้วคือเขาไม่ได้ดีแค่กับเรา แต่เขาดีกับคนรอบข้างเราทุกคนเลย
เห็นพี่ชมเขาชมไหมคะว่าเราแบบต้อนรับน้องสะใภ้ด้วยบอกว่าบอกว่าทุกคนต้อนรับมากน้องแพทน่ารักมาก
โห คือหนูโชคดีมากๆด้วยค่ะ ที่ทางบ้านรังสิตสิงห์พิพัฒน์แบบน่ารักจริงๆนะ คือตั้งแต่แรกที่เจอคือรักเราเหมือนลูก ก็เลยถือว่าโชคดีค่ะ ที่ได้มาอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ ก็หวังว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวังค่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะ happy ค่ะ happy
แต่ใดๆก็แล้วแต่ชีวิตเธอเนี่ยกว่าที่จะมาถึงจุดๆนี้อย่างหนึ่งคืออะไรถูกเลี้ยงดูมาอย่าง
อืมค่ะ ใช
ใช่ค่ะ
ดีแล้วก็วางตัวดีทุกอย่างก็เลยแบบโรยมาแล้ว
่ อืม จังหวะเวลามันลงตัวพอดีนะ
โรยมาให้เธอแล้วใช่
เหลือตอนนี้เหลืออะไรรู้ปะ
อะไร
เหลือเบบี
อืม
เขาก็เร่งแล้วตอนนี้เร่งที่จะปั๊มทายาทแล้วแล้วน้องแพทเนี่ยเขาตอนนี้เขาก็เคลียร์งานหมดเลย
คุณ
อืม
เดี๋ยวก่อน
รอเลยรอมีเบบี
บ้านเนี้ยอย่างน้อยเขามีลูกอะ บ้านหนึ่งอะ สามคนนะ
ค่ะ
อืม
เออ คุณแพทไหวไหม?
อุ๊ย สบายแพทริเซียยังเด็ก
อ๋อ
ใช่ยังไม่ถึงสามสิบ
อายุยังน้อยๆแบบนี้จะมีสักสี่ห้าคนยังได้เลย
เออ นะคะ อ่ะ บันเทิงไทย ไทยรัฐนะคะ ก็เป็นกำลังใจรอเชียร์อยู่นะคะ อยากเห็นเบบี